สวัสดีครับจาก Tago Bikes นะครับ วันนี้จะมารีวิวจักรยานยี่ห้อ Rover นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์อังกฤษนะครับ นี่ครับโลโก้ Rover อ่าสวยนะครับ เป็นแบรนด์อังกฤษครับ เป็นแบรนด์รถยนต์ครับ แต่ว่ามีจักรยานด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น Aluminum นะครับ อ่ามีอยู่สามสี มีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มออกดำนะครับ สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ ตัวนี้เคยนำเข้ามานานมาแล้วครับ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ แต่ตอนนี้หายไปนาน ตอนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ล้อเป็น ยี่สิบ นิ้ว สี่ศูนย์หก นะครับ หน้ายางก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับ เกียร์ Shimano เจ็ด speed ครับ นี่ครับ สวยครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยครับ มีภาษาญี่ปุ่น ถ้าไปที่ญี่ปุ่น Bike Shop ก็จะเป็น รุ่นตัวนี้เลยสีนี้เลยนะครับ มีขายอยู่ที่นั่นนะครับ ปลอกแฮนด์ก็จะเป็นหนังไม่ใช่ยางสีน้ำตาลนะครับ เป็นวินเทจครับ นะครับ มือเกียร์ก็จะเป็น Shimano มือเกียร์หมุนนะครับ เจ็ด speed แฮนด์ปรับระดับได้นะครับ มีตัวเลขบอก นะครับ ตัวเลขบอก อชอบอยู่ตรงไหนก็เราก็จะปรับง่ายนะครับ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังวินเทจเนี่ยมีปั๊มโลโก้ Rover นะครับ เป็นตามมงกุฎ นิ่มครับตัวนี้นิ่ม ครั้งที่แล้วมาค่อนข้างแข็งครับ มาคราวนี้นิ่มขึ้นเยอะ นะครับ สวยครับ แถมบังโคลนมาบังโคลนนี่สวยมากครับบังโคลน บังโคลนเนี่ยโอ้โห เป็นพลาสติกอย่างดีครับ แล้วก็มี ยางกันโคลนอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ โอเค เป็นบันไดพับทั่วๆไปเนาะ บันไดพับ แล้วก็จุดพับสวยครับ แข็งแรง นะครับ จุดพับข้างหน้าก็ แข็งแรงเหมือนกันครับ นี่เป็นสลัก เนาะ โลโก้ โลโก้สวยมากเลยครับตัวนี้ โลโก้เนี่ยครับ เป็น เป็นแผ่น แผ่นโลหะทองเหลืองนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับแบบนี้ เห็นไหมครับ สวยมาก ครับ สนใจแวะมาดูได้นะครับ Tago Bike เจ เจ มอ เปิดทุกวันครับ อ่า สิบโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะครับ สั่งซื้อได้ตามเพจนะครับ เพจร้านก็คือ อ่า Tago Bike Thailand นะครับ หรือว่าเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับ อ่า ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สี่ สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ มีอยู่สามสี สีน้ำเงินเข้มออกดำ สีแดง สีขาวนะครับ ราคาลดแล้วเหลือ แปดพันเก้าร้อย ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ